ส่วนที่จังหวัดพัทลุงครับคุณผู้ชมได้มีการจัดการแข่งขัน Phatthalung Sports City Taekwondo Open 2024 ครับ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงโดยนายสุเมธชัยชนะผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงครับได้ร่วมกันกับคณะกรรมการจัดกิจกรรมการแข่งขัน Phatthalung Sports City Taekwondo Open 2024 ประจำปี 2567 โดยได้มีการจัดขึ้นที่โรงแรมศิวา รอยัลพัทลุงครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายสนับสนุนให้นักกีฬาเทควันโดนะครับได้มีการพัฒนาทักษะเทคนิคและการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวรวมไปถึงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงเนี่ยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับภายในงานดังกล่าวนะครับการแข่งขันก็จะมีนักกีฬาเทควันโดภายในจังหวัดพัทลุงและก็ต่างจังหวัดก็คือ 14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า 450 คน การแข่งขันดังกล่าวครับแบ่งออกเป็น 3 ประเภทก็คือประเภทการต่อสู้ประเภทพุมเซ่และก็ประเภทสปีดคิกครับ
ทางด้านนางนิสากรวิสิทธิ์สรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันพร้อมกับร่วมรับชมการแข่งขันในรุ่นต่างๆพร้อมถ่ายรูปร่วมกับนักกีฬาในแต่ละรุ่นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันทุกคนขณะเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เชิญชวนให้นักกีฬาเยาวชนทุกคนพร้อมทั้งทีมงานและครอบครัวของนักกีฬาที่ได้เดินทางมาร่วมแข่งขันได้ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆของจังหวัดพัทลุงในระหว่างการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งผู้แข่งขันต่างรู้สึกดีใจและตื่นเต้นที่ได้มาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ครับถึงแม้จะชนะหรือไม่ก็ตามแต่ทุกคนล้วนตั้งใจฝึกซ้อมและลงแข่งขันกันอย่างเต็มความสามารถครับ